สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูตู้อบข้าวนะคะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ SATAKE ค่ะ รุ่น RMD R สามสิบห้า MX นะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามจุดห้า ตันนะคะ ก็คือใส่ได้ สามจุดห้า ตันเลย ต่อรอบนะคะ เวลาอบก็จะอยู่สักประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงนะคะ ด้วยด้วยความชื้นที่ สิบสามถึงสิบสี่ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็แปลงเป็นระบบแก๊สให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองการใช้งานของตู้ให้ดูนะคะ
นี่ก็คือเติมข้าว อ๋อไม่ได้เปิดสวิตช์ออน สักครู่นะครับ
ด้านนี้จะเป็นกระเพาะที่ลำเลียงข้าว เนี่ยค่ะ ถ้าถ้าถ้ามองดีๆจะเห็นมันกำลังลำเลียงข้าวขึ้นไปนะคะ ตอนนี้คือกำลังอบ
ก็คือนี้ก็จะตั้งความชื้น ตรงนี้นะฮะอันนี้ ความเร็วนะครับ ความชื้นปริมาณข้าวอะไรนี้ตั้งเวลาตรงนี้โอเคเดี๋ยวลองกดลง
พัดลมทางด้านหลังนี่มันก็กำลังทำงานนะคะ ตอนนี้แก๊สเราก็เริ่มทำงานแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีเปลวไฟอยู่ด้านในนะคะ แปลงเป็นระบบแก๊สให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดิมๆก็คือมันจะเป็นน้ำมันก๊าซอยู่ค่ะ แต่ว่าทางร้านเราแปลงเป็นแก๊สให้เพื่อความประหยัดกว่านะคะ ได้ค่ะมันได้มันจะผ่านไฟไหมคะ
ไม่อันนี้จะเป็นเราต้องข้าว
อ๋อโอเค
จะใช้เวลา
ตอนนี้เราก็เดี๋ยวปิดก่อนนะคะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะ สนใจตู้อบข้าวนะคะ ที่ร้านก็มีหลายขนาดเลยนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ที่เพจร้านเรานะคะ เก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ